เจอกันอีกแน่ครับ กับเกมที่มันซื้อฟรีได้เนี่ยเอาเลยหมุนสุดท้ายมาอีกสักตัวเอาละครับ มาเอ้ยมาจริงโอ้โหขอบคุณเลยล่ะกำลังจะบอกปาฏิหาริย์โชอามาจริงเว้ย โอ้โห เอาโอ้มุทายะไป เอาแล้วไม่โกงตายที่บาหลีท่านผู้ชม โอ้4 อันนี่แหละ จะได้เลยอ่ะ เนี่ย5 อันแต่ว่าแถว2มันไม่มีต้องเชื่อมนะท่านผู้ชมมันต้องมีแถวเชื่อมมันต้องมีตัวเชื่อม มันถึงจะจ่าย ถ้าไม่เชื่อมก็ไม่จ่ายเอาแล้วเว้ยอันนี้ก็ได้มาประตูสู่บาหลีโอ้ยตัวขวางเลยครับแบบนี้ ตัวขวางเลยครับพี่น้อง เรายังอยู่ในเส้นทางครับ เรายังอยู่ในเส้นทางครับโอ้ยอะ แต่ถ้าเกิด2 แถวแล้วมันมีถึง5 อันมันก็จ่ายอยู่นะท่านผู้ชม อันนี้จ่ายแล้วแต่ว่าอยากให้ไหลอะมันไม่ไหลท่านผู้ชมเอาไงดีครับทีเนี้ย เหลือแค่อีก3 หมุนโอ้ตัวคูณน้อยนะ4ตัวเพลงว่าไงมาแล้ว ว่าไงมาแล้ว มาแล้วค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไปไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบครับ โอ้ เลย440คูณ8ไป 3,500ครับผมเลยล่ะ กลับมาได้แล้ว